อัญญาบอนสีสวัสดีครับพบกับอัญญาบอนสีใน EP ไม้กระถาง 5.5 นิ้วนะครับ ที่เห็นอยู่นี้เป็นแหล่งบอนสีกลางแจ้งนะครับ ที่เคยฟอร์มสวยๆแล้วก็ มีช่วงหนึ่งนะครับที่คนงานนะครับ คนงานหยุดแล้วก็ หญ้าท่วมนะครับทำให้ต้องปล่อยตรงนี้ไว้ก่อนนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้สามารถที่จะกลับมาจัดการในจุดนี้ได้ตอนนี้ก็ ใบของเขาแตกขึ้นมาใหม่ก็สวยๆครับหญ้าก็ยัง เยอะเท่าเดิมนะครับตัดเท่าไหร่นะครับนี่คือใช้วิธีตัดหญ้านะครับ แต่หน่อของเขาที่อยู่ใต้ดินครับก็จะโต แล้วก็พร้อมที่จะขึ้นมานะครับสำหรับ ตัวนี้เป็นแปลงของหกหลง จุดแปลงนี้ตัดนานแล้วนะครับเขาก็ขึ้นเร็ว มีหญ้าบางสายพันธุ์ที่ต้อง ทำการถอนออกนะครับถ้าจริงๆถ้าเราถอนทันนะครับ เขาคุมหญ้าได้ก็จะสวยนะครับแต่มีช่วงหนึ่งที่ถอนไม่ทันก็จะไม่สวยจะไม่ได้ดำเนินการต่อเพราะตอนนี้ก็คือต้องใช้ลากสายรถนะครับ ดังนั้นคนงานที่จะต้องมาลากสายรถตรงนี้ก็จะเป็นคนงานประจำนะครับ ถึงจะรดน้ำได้ทั่วถึง หรือ มีบางช่วงนะครับที่คนงานประจำไม่ได้อยู่ งดไปสัก 1-2 วันนะครับ บอนสีที่อยู่กลางแจ้งต้องมีการรดน้ำตลอดนะครับถ้า ไม่ได้รดน้ำตลอดเวลานะครับ เว้นสัก1 วันหรือ2 วัน บ่อยๆนะครับเขาก็จะ ยุบลงไป ที่อยู่ในดินนี้ก็เกิดขึ้นมาใหม่เขาจะได้ ฟอร์มโตๆนะครับเดี๋ยวลองขุดดูสัก น่าจะ เขาก็แตกหน่อมาไกลๆนี่นะครับนี่หน่อของเขามาไกลๆถึงนี้ หน่ออยู่นี่ หน่อนี้ก็วันนี้นะครับเดี๋ยวหาวิธีก่อนนะครับว่าจะ ทำยังไงถึงจะดูแลเขาได้นะครับ โซนนี้นะครับ ไก่เดชา ตัวนี้ ความโตๆนะเดี๋ยวก็กัดสีเริ่มกัดสีมาแล้วสำหรับหลอดใหม่ ช่วงนี้ไม่มีแดดเลยนะครับ10 วันมาแล้ว เป็นสภาพอากาศที่ว่าไม่เคยเจอนะครับแดดไม่มี10 วัน ฝนก็ไม่เคยตกนะครับนี่ไก่ ส่วนนี้ก็จะเป็นเงาะถอดรูปแล้วก็โคสุภราช สำหรับลูกค้าที่ถามว่าเลี้ยงนอกตู้ได้ไหมนะครับเลี้ยงกลางแจ้งแบบนี้ได้เลยนะครับรดน้ำให้เขาสม่ำเสมอนะครับทุกๆวัน ถ้าร้อนมากก็เช้าเย็นครับถ้า สภาพอากาศปกติก็รดตอนเช้าอย่างเดียวก็พอ สิ่งสำคัญก็คือหญ้านะครับธาตุแดดสำหรับหญ้าถ้าเขาเจอน้ำนะครับแล้วก็เจอแดดด้วย เขาจะโตเร็วมากทำให้ แซมบอนสีเราขึ้นมาก็จะบังแดดของบอนสีไม่ให้บอนสีสังเคราะห์แสงได้บอนสีก็จะยุบ แต่หญ้าก็ยังโตต่อเนื่องได้ เดี๋ยวคงต้องหาคนงานมาช่วยขุดนะครับ ขุดแล้วเอาหัวไป เก็บไว้ก่อนแล้วก็ไถทำแปลงใหม่ ทำระบบ เป็นสายน้ำหยดแล้วก็คลุมด้วยผ้ายางนะครับเพื่อที่จะให้ ไม่ต้องมีการ รื้อหญ้า เพื่อให้หญ้านะครับเกิดขึ้นมา ได้น้อยที่สุดเราจะได้มีเวลาครับ สังเกตได้ว่าตัดไปเขาก็ขึ้นมาใหม่ครับสำหรับบอนสี ใครที่เห็นยุบแล้วนะครับไปเททิ้งนะครับ ตามไปดูนิดนึงนะครับเขาก็จะขึ้นมาประมาณนี้ ในช่วงหน้าฝนนะครับหน้า ปกติก็จะไม่ขึ้น เห็นอยู่แบบนี้นะครับถ้าเรา เอาหญ้าออกเขาก็จะเป็นฟอร์มสวยๆ ถ้าเราหญ้าออกเขาก็เริ่มสวยนะครับ เริ่มตั้งกอได้ ก่อนการนำเสนอขออนุญาตชี้แจงเราจัดส่งแบบแพ็คทั้งกระถางห่อด้วยกระดาษลังแพ็คลงกล่องกระดาษจัดส่งพัสดุ EMS โดยไปรษณีย์ไทยค่าจัดส่งมาเหมาคิดที่50 บาทลูกค้าจะรับกี่กระถางก็ได้หรือจะรับไว้ฝากพ่อค้าไว้ก่อนแล้วค่อยทยอยรับใน EP ถัดๆไปก็ได้เช่นกันพ่อค้ามีพื้นที่รับฝากให้อัญญาบอนสีอยู่ที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นระยะเวลาในการจัดส่งภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงเหนือใช้เวลา 1-2 วันส่วนภาคใต้ใช้เวลา 2-4 วันขึ้นอยู่กับระยะทางในการจัดส่งอัญญาบอนสีมีเก็บเงินปลายทางไม่ได้คิดค่าจัดส่งเพิ่มแต่อย่างใดสำหรับลูกค้าที่สะดวกโอนหรือเก็บเงินปลายทางพ่อค้าคิดเท่ากันไม้ที่ทางอัญญานำมาจำหน่ายนะครับเป็นไม้กระถาง 5.5 นิ้วเป็นไม้ที่เกิดจากชิ้นผ่าปลูกในกระถาง 4 นิ้ว 2 เดือนแล้วก็ทำการ up size ในกระถาง 5.5 นิ้วเป็นระยะเวลา 2 เดือนไม้ที่พ่อค้านำมาจำหน่ายมีอายุเริ่มตั้งแต่ 4 เดือนถึง 6 เดือนหากต้นไหนที่เป็นไม้ที่สูงโตเกินขนาดแล้วทำการตัดจอมก็จะมีอายุประมาณ 8 เดือนถึงได้นำมาจำหน่ายสำหรับไม้ตัดจอมหรือไม้ตัดใบเมื่อลูกค้ารับไปแล้วนะครับแนะนำให้พักไว้ที่บ้านสัก 3 วันหากเขาไม่เหี่ยวไม่เฉาสามารถ up size กระถางเป็นกระถาง 10 นิ้วได้เลยนะครับเนื่องจากว่าพ่อค้าปลูกให้ 2 ต้นในกระถางและฟอร์มที่นำมาจำหน่ายนะครับเป็นฟอร์มที่พร้อม up size กระถางแล้วหากทำการ up size กระถางช้าไปนะครับการเจริญเติบโตเขาจะมีการชะงักเนื่องจากว่า 2 ต้นในกระถางจะใช้ธาตุอาหารมากกว่าปกติธาตุอาหารที่อยู่ในกระถางอาจจะไม่เพียงพอเมื่อลูกค้าสั่งบอนสีไปส่งที่บ้านลูกค้าแล้วนะครับแนะนำให้แกะออกจากกล่องตอนเย็นๆเนื่องจากว่าตอนเย็นอากาศและความชื้นค่อนข้างที่จะไม่แตกต่างกันมากกับในกล่องทำให้เวลาแกะบอนสีออกมาบอนสีจะไม่เหี่ยวไม่เฉาแล้วมีเวลา พักตัวพักฟื้นอีกหนึ่งคืนนะครับหากเราทำการแกะกลางวันมีโอกาสที่บอนสีจะเหี่ยวจะเฉาเนื่องจากว่าอากาศระหว่างวันมีค่อนข้างที่จะแห้งและก็ร้อนขอแนะนำเพิ่มเติมมุมด้านบนขวามือเป็นหมายเลข EP และวันที่ที่ทำการลงคลิปมุมด้านล่างขวามือตรงโลโก้เป็นหมายเลขโทรศัพท์และหมายเลขนี้สามารถแอดไลน์ได้โปรโมชั่นและค่าจัดส่งจะขึ้นอยู่ด้านล่างให้โดยปกติพ่อค้าก็จะทำการเปลี่ยนโปรโมชั่นเดือนละ1ครั้งสำหรับ EP นี้เรามาเริ่มกันที่กระถางที่1ครับเมืองอุดรกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางเมืองอุดรกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถาง เมืองอุดรกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90บาทครับเมืองอุดรกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถาง เมืองอุดรกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90บาทครับ เมืองอุดรกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางเมืองอุดรกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางเมืองอุดรกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90บาทครับเมืองอุดรกระถางที่2กระถางนี้ให้ไปที่ราคา90บาทครับฟอร์มโตๆมิโดริฟอร์ม1ต้นในกระถางฟอร์มโตๆมิโดริฟอร์มโตๆฟอร์ม1ต้นในกระถาง มิโดริกระถางนี้ให้ไปที่ราคา60บาทครับมิโดริเปิดด่างเหลืองสวยๆกระถางนี้ให้ไปที่ราคา60บาทฟอร์ม1ต้นในกระถาง ขุนแผนฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อในกระถางขุนแผนฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อในกระถางขุนแผนกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80บาทครับขุนแผนฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อในกระถางขุนแผนกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80บาทครับ เมืองขิมพีฟอร์ม2ต้นในกระถางเมืองขิมพีฟอร์ม2ต้นในกระถางเมืองขิมพีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90บาทครับ เมืองขิมพีฟอร์ม2ต้นในกระถางเมืองขิมพีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90บาทครับ ราศีมีนฟอร์ม2ต้นในกระถางฟอร์มโตๆราศีมีนฟอร์ม2ต้นในกระถางฟอร์มโตๆ เริ่มเปิดด่าง ราศีมีนกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100บาทครับราศีมีนกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง นินอายาราฟอร์ม1ต้นโตๆเริ่มกัดสีสวยๆ กับ1หน่อด้านล่างนินอายาราฟอร์ม1ต้นกับ1หน่อในกระถางนินอายารากระถางนี้ให้ไปที่ราคา100บาทครับนินอายารากระถางนี้ฟอร์มโตๆให้ไปที่ราคา100บาทครับ เจ้าคุณฟอร์ม2ต้นในกระถางเจ้าคุณฟอร์ม2ต้นในกระถางป้ายสวย1ต้นอีก1ต้นไม่ป้าย เจ้าคุณกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80บาทครับเจ้าคุณฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80บาทครับมีหน่อเล็กๆด้านล่าง อีก1หน่อ พระอินทร์แปลงกายฟอร์ม2ต้นในกระถางพระอินทร์แปลงกายฟอร์ม2ต้นในกระถาง พระอินทร์แปลงกายกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80บาทครับพระอินทร์แปลงกายฟอร์ม2ต้นในกระถางพระอินทร์แปลงกายกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80บาทครับหริพุนชัยฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อในกระถางหริพุนชัยฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อในกระถางหริพุนชัยกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100บาทครับ1ต้นโตๆ2ต้นโตๆนะครับกับ1ต้นเล็กๆด้านล่างหริพุนชัยกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100บาทครับหริพุนชัยกระถางที่1 หริภุญชัยกระถางที่2ฟอร์ม1ต้นโตๆในกระถางกับ1หน่อด้านล่างหริภุญชัยกระถางที่2ฟอร์ม1ต้นโตๆกับ1หน่อด้านล่างหริภุญชัยกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับหริภุญชัยฟอร์ม1ต้นโตๆกับ1หน่อด้านล่างกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับ เบญจรงค์น้ำทองฟอร์ม6ต้นในกระถาง เบญจรงค์น้ำทองไม่ป้ายฟอร์ม6ต้นในกระถางเบญจรงค์น้ำทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับเบญจรงค์น้ำทองไม่ป้ายฟอร์มกอฟอร์ม6ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับฟอร์มกอดกๆเดี๋ยวเขาก็กัดสีนะครับ ช่วงนี้เริ่มมีแดดแล้วแต่ว่าเดี๋ยวก็จะมีพายุเข้าอีก2ลูกผีเสื้อสมุทรฟอร์ม2ต้นในกระถางผีเสื้อสมุทรฟอร์ม2ต้นในกระถางกัดสีสวยๆผีเสื้อสมุทรกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับผีเสื้อสมุทรกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถางสุนทรภู่3ต้นในกระถางสุนทรภู่ฟอร์ม3ต้นกับ1หน่อในกระถางสุนทรภู่ฟอร์ม3ต้นกับ1หน่อในกระถาง สุนทรภู่กระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับ สุนทรภู่กระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับฟอร์มโตๆฟอร์มกอ แววมยุราฟอร์ม2ต้นในกระถางแววมยุราฟอร์ม2ต้นในกระถาง แววมยุรากระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับแววมยุราฟอร์ม โตๆกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง หนุมานเชิญธงฟอร์ม2ต้นในกระถางหนุมานเชิญธงฟอร์ม2ต้นในกระถางฟอร์มโตๆพ่อค้า ยื้อไม่ไหวนะครับขออนุญาตวางไว้ที่ บน ที่ตั้ง หนุมานเชิญธงกระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับหนุมานเชิญธงฟอร์ม2ต้นในกระถางกัดสีสวยๆกระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับ สองฝั่งโขงฟอร์มโตๆฟอร์ม2ต้นในกระถางสองฝั่งโขงฟอร์มโตๆฟอร์ม2ต้นในกระถาง สองฝั่งโขงกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับสองฝั่งโขงฟอร์มโตฟอร์ม2ต้นในกระถาง สองฝั่งโขงกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับสองฝั่งโขงกระถางที่1สองฝั่งโขงกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถาง สองฝั่งโขงกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถาง สองฝั่งโขงฟอร์มโตๆกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับสองฝั่งโขงฟอร์ม2ต้นในกระถาง กระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับ อันนี้ทดลองใส่กระถาง10 นิ้วให้ดูนะครับฟอร์มโตๆฟอร์มสวยๆ สองฝั่งโขงกระถางที่2กระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับสองฝั่งโขงกระถางที่2กระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับ ธิดาแม่กองฟอร์มโตฟอร์ม1ต้นโต1ต้นโตกับ1หน่อด้านล่าง ธิดาแม่กองฟอร์ม1ต้นโตกับ1หน่อด้านล่างธิดาแม่กองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับธิดาแม่กองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับฟอร์ม1ต้นโตกับ1ต้นเล็ก นางยักษ์เบญจกายฟอร์ม2ต้นในกระถางกัดสีมาแล้ว1แล้วก็ นางยักษ์เบญจกายกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับนางยักษ์เบญจกายฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับ หงสุวรรณฟอร์มโตๆฟอร์ม2ต้นในกระถางหงสุวรรณฟอร์มโตๆฟอร์ม2ต้นในกระถาง หงสุวรรณกระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับหงสุวรรณฟอร์ม2ต้นในกระถางฟอร์มโตๆหงสุวรรณกระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับ หนุมานหักด่านฟอร์มโตๆฟอร์ม1ต้นในกระถาง หนุมานหักด่านฟอร์มโตๆฟอร์ม1ต้นในกระถางหนุมานหักด่านกระถางนี้ ให้ไปที่ราคา90 บาทครับหนุมานหักด่านกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับฟอร์ม1ต้นโตๆในกระถาง หนุมานหักด่านกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางเป็น1ต้นโตกับ1ต้นเล็ก ต้นเล็กยังเขียวอยู่ หนุมานหักด่านกระถางที่2กระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับหนุมานหักด่านกระถางที่2ฟอร์มโตๆกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับ จังหวัดระยองฟอร์ม2ต้นในกระถางจังหวัดระยองฟอร์ม2ต้นในกระถาง จังหวัดระยองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับจังหวัดระยองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับจังหวัดระยองฟอร์ม2ต้นในกระถาง ไม้เขียวฟอร์ม3ต้นในกระถางไม้เขียวฟอร์ม3ต้นในกระถาง เริ่มกัดสีแดงเข้ามาแล้วทั้งช่วงนี้แดดไม่ค่อยมีนะครับแต่หลอดใหม่กัดสีแดงมาแล้วไม้เขียวฟอร์ม3ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับไม้เขียวกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับ EP นี้ฟอร์มโตๆนะครับ นำมาจัดโปรให้ สาวโพธารามวันนี้มีมาแบ่ง3กระถางสาวโพธารามฟอร์มกอฟอร์ม6ต้นในกระถาง กัดสีมานิดหน่อยนะครับเนื่องจากว่าเขายุบแล้วแตกขึ้นมาใหม่ก็ บางครั้งก็กัดสีมาเลยบางครั้งก็ยังไม่กัดสีแต่ว่าขึ้นมาเป็นกอหนาๆ6ต้นในกระถาง สาวโพธารามกระถางนี้จัดโปรให้ที่ราคา80 บาทครับฟอร์มกอจัดโปรให้ที่ราคา80 บาทครับฟอร์มกอกอโตๆกระถางที่1สาวโพธารามฟอร์มกอกระถางที่2ฟอร์มกอ5ต้นในกระถาง สาวโพธารามฟอร์มกอฟอร์ม5ต้นในกระถางเริ่มกัดสีมาบ้างนิดหน่อย สาวโพธารามกระถางนี้พ่อค้าจัดโปรให้ที่ราคา80 บาทครับสาวโพธารามฟอร์มกอ5ต้นในกระถาง กระถางนี้จัดโปรให้ที่ราคา80 บาทครับสาวโพธารามกระถางที่2สาวโพธารามฟอร์มกอกระถางที่3ฟอร์ม5ต้นในกระถางสาวโพธารามฟอร์มกอฟอร์ม5ต้นในกระถางสาวโพธารามกระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับสาวโพธารามฟอร์มกอกอโตโตกอ5ต้นในกระถาง สาวโพธารามกระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับไม้อยู่ในกระถาง 5.5 นิ้วนะครับลองเทียบกระถาง10 นิ้วให้ดูนะครับ หงเหินกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางหงเหินกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางฟอร์มโตหงเหินกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับหงเหินฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับ หงเหินกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางกับอีก2หน่อด้านล่างหงเหินกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางกับ2หน่อด้านล่าง หงเหินกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับหงเหินฟอร์มโตฟอร์ม2ต้นในกระถาง กับ2หน่อกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับ สำเภาทองฟอร์มโตโตฟอร์ม2ต้นในกระถางสำเภาทองฟอร์ม2ต้นในกระถางสำเภาทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับสำเภาทองฟอร์ม1ต้น สำเภาทองฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ต้องการ up size กระถางนะครับ แนะนำนะครับ เอากระถาง 10 นิ้วแล้วก็กระถาง 5.5 นิ้วที่เป็นกระถางเปล่านะครับ มาใส่แบบนี้เติมดินให้เต็มนะครับ เติมดินด้านล่างก่อน แล้ววางกระถางให้สูงกว่าสักนิดนึงแล้วก็เติมดินด้านข้างนะครับ หลังจากนั้นก็ค่อยทำการยก กระถางใบนี้ออกนะครับ ก็จะเหลือเป็น พื้นที่สำหรับใส่กระถางใหม่ได้นะครับ การนำบอนสีออกจากกระถางนะครับ ใช้ 2 นิ้วนะครับ 2 นิ้วสอดเข้าไปนะฝั่งละ 2 นิ้วนะครับ นิ้วชี้ นิ้วก้อยกับนิ้วนางนะครับ นิ้วชี้กับนิ้วกลางนะครับ สอดเข้าไปเพื่อ ปิดดินไว้ให้ดินเขาร่วงนะครับ จากนั้นก็ทำการดึงกระถางขึ้นนะครับ พ่อค้าใช้มือเดียวนะครับ ดึงกระถางขึ้นไม่ได้เดี๋ยวขออนุญาตคว่ำลงนะครับ แล้วก็ไปวางใส่ในบล็อกที่เรา ทำการเตรียมไว้แล้วนะครับ กดลงสักนิดนึงนะครับ แค่นี้นะครับ การ up size บอนสีนะครับ ก็จะเป็นเรื่องง่าย ๆ แล้วก็ บอนสีของเราไม่บอบช้ำนะครับ ระบบรากไม่บอบช้ำถ้าเราใส่ต้นไม้ลงไปก่อนนะครับ ใส่ดินไปทีหลัง โอกาสที่รากที่อยู่บริเวณด้านข้างนะครับ เดี๋ยวให้ดูนิดนึง รากที่อยู่ขอบกระถางพวกนี้นะครับ จะถูกดินกดดันลงไปทำให้รากเขาเขยื่อนรากของเขาก็จะมีการขาดเป็นบางส่วนนะครับ แต่ถ้าทำแบบนี้นะครับ โอกาสที่รากของเขาขาด จะมีค่อนข้างน้อยนะครับ แล้วก็คือเราเตรียมดินเตรียมพื้นที่ให้เหมาะสม การ up size กระถางอันนี้ จะทำให้ต้นบอนสีของเราโตเร็วนะครับ เสร็จแล้วก็รดน้ำสักนิดนึงนะครับ เติมดินลงไปอีกสักนิดนึงก็ได้ ก่อนที่จะเติมดินนะครับ แนะนำนะครับว่า เราเขี่ยดูก่อนนะครับว่า หัวของเขาอยู่ลึกแค่ไหนนะครับ2 นิ้วของมือเรานะครับ ถ้า บอนสีอยู่ต่ำกว่า 2 นิ้วของมือเราก็คือพยายามเขี่ยดินออกครับ หรือยกขึ้นมาให้สูงอีก พอเวลาที่เราปลูกแล้วนะครับ ในกระถาง 10 นิ้ว โอกาสที่เราจะทำการ เติมดินด้านล่างค่อนข้างที่จะยากดังนั้น เราปรับสภาพเขา เราปรับระดับหัวบอนสีนะครับ ให้อยู่ใน ระดับที่เหมาะสมก็คือประมาณ2นิ้วนะครับ2ข้อมือ2ข้อมือนะครับ ประมาณ2ข้อมือนี้บอนสีของเราจะได้ แข็งแรงนะครับ ถ้าหากอยู่ต่ำกว่านั้นนะครับรากที่ ยอดหลอดใหม่ที่แทงขึ้นมานะครับ ก็จะโดนสัมผัสกับดินนะครับ บางคนปลูกลึก ประมาณของเดิมก็2นิ้วประมาณ4นิ้วนะครับ4ข้อนิ้ว รากใหม่หลอดใหม่ที่ขึ้นมาเขาอยู่บริเวณนี้ดินก็จะเซาะลงไป ดังนั้นเพลี้ยพวก อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับเขาก็จะกัดกินยอดได้ง่าย แต่ถ้าอยู่สูงประมาณนี้นะครับ การที่เพลี้ย หรือไรแดงครับเข้าทำลายเขาก็จะทำลายยากนิดนึงเพราะเขาจะอยู่บริเวณนี้ ขึ้นสูงๆมาก็ประมาณนี้นะครับ ดังนั้น เราก็จะเห็นได้ชัดเจนว่าโดน ไรแดงเขาเข้ามาทำลาย ก็เราก็จะได้กำจัดได้ง่าย และอีกอย่างหนึ่งนะครับลำต้นของเขา ความสูงนะครับ หากลดลงไปนี้ลำพุ่มเขาต่ำ พอพุ่มเขาต่ำแสงเข้าได้น้อยนะครับ เชื้อโรคก็จะเจริญเติบโตได้ดีกว่า สำเภาทองฟอร์มโตๆกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับสำเภาทองฟอร์ม2ต้นในกระถางฟอร์มโตๆสำเภาทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับนาคินเทวราชฟอร์มกอฟอร์ม5ต้นในกระถางกับ1หนอดตัวนี้นาคินเทวราชฟอร์มกอฟอร์ม5ต้นในกระถางนาคินเทวราชกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับนาคินเทวราชกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับนาคินเทวราชฟอร์ม5ต้นในกระถาง ม่านชมพูฟอร์ม2ต้นในกระถางม่านชมพูฟอร์ม2ต้นในกระถาง ม่านชมพูฟอร์มโตๆหลอดใหม่กำลังจะกาง ม่านชมพูกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับม่านชมพูกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับม่านชมพูฟอร์ม2ต้นในกระถาง ซับอัมพรฟอร์ม2ต้นในกระถางซับอัมพรฟอร์ม2ต้นในกระถางซับอัมพรฟอร์มโตๆคลุมกระถาง10แบบนี้ ซับอัมพรกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับซับอัมพรกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับซับอัมพรฟอร์ม2ต้นในกระถาง ธาตุบางแก้วฟอร์ม2ต้นในกระถางธาตุบางแก้วฟอร์ม2ต้นในกระถาง ธาตุบางแก้วกัดสี เขียว1ชมพูจางๆ1รอให้แดดมาก่อนนะครับเดี๋ยวเขาจะเป็นน้ำตาลอ่อนๆธาตุบางแก้วกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับธาตุบางแก้วกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับธาตุบางแก้วฟอร์ม2ต้นในกระถางพระขันสุรีฟอร์ม3ต้นในกระถาง พระขันสุรีฟอร์ม3ต้นในกระถางฟอร์มโตๆก่อนหนาๆพระขันสุรีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับพระขันสุรีฟอร์มโตๆกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับ มีทั้งแบบ เล็กๆ ใบยาวเล็ก ๆ ด้วยครับ กับมีแบบนี้ด้วย พระขันสุรีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 110 บาทครับ ฟอร์ม 3 ต้นในกระถาง สอพิญญาฟอร์ม 4 ต้นในกระถาง สอพิญญาฟอร์ม 4 ต้นในกระถาง สอพิญญากระถางนี้ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ สอพิญญาฟอร์ม 4 ต้นในกระถาง กระถางนี้ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ หนุมานจองถนนกระถางที่ 1 ฟอร์ม 2 ต้นกับ 1 หน่อในกระถาง หนุมานจองถนนกระถางที่ 1 ฟอร์ม 2 ต้นกับ 1 หน่อในกระถาง หนุมานจองถนนกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับหนุมานจองถนนกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ หนุมานจองถนนกระถางที่ 2 ฟอร์ม 2 ต้นในกระถางหนุมานจองถนนกระถางที่ 2 ฟอร์ม 2 ต้นในกระถาง กัดสีมาแล้วหนุมานจองถนนกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับหนุมานจองถนนกระถางที่ 2 กระถางนี้ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ จังหวัดพิษณุโลกฟอร์มกอฟอร์ม 4 ต้นในกระถาง จังหวัดพิษณุโลกฟอร์มกอฟอร์ม 4 ต้นในกระถาง จังหวัดพิษณุโลกกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 110 บาทครับ จังหวัดพิษณุโลกฟอร์มกอฟอร์ม 4 ต้นในกระถาง ปิ่นนิกรฟอร์มโตฟอร์ม 2 ต้นในกระถาง ปิ่นนิกรฟอร์ม 2 ต้นในกระถาง ปิ่นนิกรกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ ปิ่นนิกรกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ ปิ่นนิกรฟอร์ม 2 ต้นในกระถาง หลวงปู่ขาวกระถางที่ 1 ฟอร์ม 2 ต้นในกระถาง หลวงปู่ขาวกระถางที่ 1 ฟอร์ม 2 ต้นในกระถาง หลวงปู่ขาวกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 100 บาทครับ หลวงปู่ขาวฟอร์ม 2 ต้นในกระถาง หลวงปู่ขาวกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 100 บาทครับ หลวงปู่ขาวฟอร์ม 2 ต้นในกระถาง หลวงปู่ขาวกระถางที่ 2 ฟอร์ม 5 ต้นในกระถาง หลวงปู่ขาวกระถางที่ 2 ฟอร์ม 5 ต้นในกระถางฟอร์มกอในใหญ่วันนี้ หลวงปู่ขาวกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 120 บาทครับ หลวงปู่ขาวฟอร์ม 2 ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 120 บาทครับ จุฬาลงกรณ์ฟอร์ม 1 ต้นโตๆในกระถางนะครับ เทียบกระถาง 10 นิ้วนะครับ ฟอร์มโตๆในกระถางใบโตๆแบบนี้ จุฬาลงกรณ์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ จุฬาลงกรณ์ฟอร์ม 1 ต้นในกระถาง มีต้นเล็กด้านล่าง แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเป็นต้นอะไรเพราะว่าถ้าเป็นต้นหนองเขาจะอยู่ติดกับต้นแม่ จุฬาลงกรณ์ฟอร์มโตๆกดกัดสีชมพูสวยๆกระดูกชัดๆจุฬาลงกรณ์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ เป็นกระถางสุดท้ายสำหรับ EP นี้ EP นี้เป็นไม้ฟอร์มโตนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อบอนสีติดต่อมาที่ 0876115169 เป็นทั้งไลน์และเบอร์โทรสำหรับวันนี้ทางยาบอนสีต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ